สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิโอพาเที่ยว
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดโบสถ์แดงกันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุณกบ
วัดโบสถ์แดงตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวัดใหญ่ชัยมงคล ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดโบสถ์แดงไม่ปรากฏประวัติการก่อสร้างวัด หลักฐานหลงเหลือเพียงเจดีย์ทรงระฆัง ลักษณะเจดีย์ตั้งอยู่บนชุดฐานเขียงแปดเหลี่ยม 2 ชั้น และชุดฐานแปดเหลี่ยม ถัดขึ้นมาเป็นชั้นท้องไม้แปดเหลี่ยม รองรับบัวปากระฆัง ทรงกลม และองค์เจดีย์ทรงระฆังคว่ำ ด้านบนเหนือองค์ระฆัง เป็นบัลลังก์สี่เหลี่ยม และปล่องไฉน จากการเปรียบเทียบรูปแบบของเจดีย์น่าจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลาง เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณกบ อิโอพาเที่ยว